ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ ชวนคิดเรื่องชีวิตและการเงิน Live Long and Prosper
สวัสดีครับ Live Long and Prosper อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปลายปีแล้ว ก็เลยอยากจะขอคุยเรื่องสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง ให้เป็นทั้งของขวัญปีใหม่ของสำหรับท่านที่สนใจเรื่องสุขภาพทุกท่าน นะครับ เราเราเองเนี่ยผมคิดว่าเริ่มรู้แล้วว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก นี้ถ้าดูในใน presentation ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็จะดูว่าคนไทยเราในช่วงที่ผ่านมาจริงๆแล้วเรากลัวเรื่องโรคอะไร ก็มีการทำ survey อยู่เมื่อปี สองพันสิบแปด เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับสำรวจพบว่า คนไทยเนี่ยเรากลัวโรคมะเร็งเยอะที่สุด โรคหัวใจรองลงมา โรคกรดไหลย้อน โรคเบาหวาน โรคความดันอย่างที่เห็นในรูปด้านซ้าย อันนี้ เราจะแก้ยังไงนะครับ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของไทยเนี่ยมีข้อมูลเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แต่ที่สำคัญคือเขาเขียนว่าอย่างนี้ครับ การศึกษาวิจัยพบว่าคนในประเทศเนี่ยจะมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวแค่ไหนขึ้นอยู่กับระบบบริการสุขภาพ เก้าเปอร์เซ็นต์ พันธุกรรม สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่พฤติกรรมเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสิ่งแวดล้อม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมกัน เพราะว่าการทำสองอย่างเนี่ยช่วยให้เราลดความเสี่ยงของการเป็นโรคที่เรากลัวเนี่ยได้ ถ้าดูในการคำนวณของทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ยดูสิครับ ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ ประเด็นก็คือว่าถ้าดูหน้าต่อไปเนี่ยผมก็เลยไปเอาข้อมูลของทางสภาพัฒน์มานะครับ สภาพัฒน์เนี่ยเขามีการรายงานภาวะสังคม ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขของอัตราการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อนะครับ โรคไม่ติดต่อเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ คนไทยเสียชีวิตเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ยคืออยู่ตรงนี้แหละ ดูในตารางจะเห็นว่าอัตราการป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเนี่ยซึ่งจะนำไปสู่ความเสี่ยงการเสียชีวิตเนี่ยนะครับต่อประชากรแสนคนเนี่ย เชื่อไหมไอ้ที่เรากลัวกันเนี่ยมันผิด นะครับ เพราะว่าที่เป็นมากที่สุดคือความดันโลหิต นะครับ รองลงมาคือเบาหวาน รองลงมาคือมะเร็ง ไอ้ที่กลัวมากที่สุดเนี่ยจริงๆกลายเป็น อันดับที่สามด้วยซ้ำ แล้วก็โรคหัวใจตามมาสุดท้ายนะครับ ถ้าดูผมก็เลยไปคำนวณอัตราการขยายตัวของการเป็นโรคพวกนี้ด้วยเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วอันไหนเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าจริงๆตัวที่น่ากลัวที่สุดที่ขยายตัวเร็วที่สุดเนี่ยคือโรคเบาหวาน คือโตเฉลี่ยปีละ เจ็ด จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามมาด้วยมะเร็งจริง แล้วก็ตามมาด้วยโรคความดันโลหิต ซึ่งอัตราการขยายตัวเนี่ยเท่ากัน แล้วก็โรคหัวใจนะครับ แต่การประเมินตรงนี้มันยังไม่ตรงกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งบอกว่า มีการไปสำรวจเพราะว่าคนไทยเนี่ยนะครับ สิบสี่ ล้านคนเป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็ หกสิบเอ็ด ล้านคนเป็นโรคเบาหวาน อันนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าประชากรมี หกสิบ กว่าล้าน มีคนที่เป็นโรคสองโรคนี้รวมกันตั้งหนึ่งในสามแล้ว หนึ่งในสามแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เราจะ ตั้งเป้าป้องกันไม่ให้เป็นโรคสองโรคเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ หน้าต่อไปผมให้ดูเร็วๆว่าเรื่องความดันเนี่ยนะครับ มันมีเกณฑ์ยังไงบ้าง อันนี้พวกเราคงทราบดีว่าเออเราอยากจะให้ความดันเราอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วตัวบน แล้วก็ประมาณสักต่ำกว่า แปดสิบ ตัวล่าง แล้วก็มีจะมีขั้นตอนระดับว่าตรงไหนเป็นอัตราที่ที่สูงเกินไปนะครับ อันไหนที่เป็นสูงจนน่ากลัวอย่างเช่นถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่แล้ว คำถามว่าแล้วอัตราแล้วการเป็นโรค ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวที่มัน สำคัญที่สุดอันหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับสภาพจริงๆว่า คืออายุ ยิ่งอายุมากขึ้น ความดันก็จะยิ่งสูงมากขึ้น แน่นอนมีเรื่องของพันธุกรรมด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราปรับปรุงได้ปรับเปลี่ยนได้เพื่อลดความเสี่ยงก็คือ หนึ่ง การดื่มสุรามากเกินไปนะครับ อันนี้ทำให้ความดันขึ้น อันที่สองคือแน่นอนคือ สเตรส หรือการที่เราเครียด อันนี้ก็จะมีผลนะครับ อีกสามเรื่องที่จะ สำคัญมากแล้วผมคิดอยากจะให้เราให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยที่เราปรับปรุงได้คือ หนึ่ง obesity หรือการเป็นโรคอ้วน อย่า เป็นโรคอ้วนคุมน้ำหนักให้ได้ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีผลต่อความดันมาก อันที่สองคือเรื่องของการกิน เดี๋ยวจะขยายความเรื่องการกินว่ากินอะไรให้ลดความความดันลงไป แล้วก็ที่สามก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ในทำนองเดียวกันให้มาดู หน้าต่อไปคือเรื่องของเบาหวาน เรื่องของเบาหวานเนี่ย ก็ อย่างที่เราทราบเกณฑ์ก็คือให้ไปดู น้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นน้ำตาลที่วัดตอนที่อดอาหาร เรียกว่า fasting blood sugar นะครับ อันนี้ก็ต้องให้อยู่ต่ำกว่าร้อยอย่างที่เราทราบ ส่วนใหญ่ตอนนี้คนจะมาอยู่ตรงเริ่ม pre-diabetic เยอะมากทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็ที่ดีกว่าถ้าถ้า ตรวจนี่คือตรวจน้ำตาลสะสมเรียกเรียกว่า เอช บี เอ หนึ่ง ซี นะครับ เอช บี เอ หนึ่ง ซี เนี่ยเราอยากให้มันประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นก็ได้ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นเนี่ยถือว่าเริ่มจะเข้าไปสู่ภาวะที่เริ่มมีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับ คราวนี้ เรื่องเรื่องเบาหวานเนี่ยผมต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องระวังให้มากมากมากจริงๆนะครับ เพราะว่าพอเริ่มเป็นแล้วเนี่ย มันจะมีอย่างอื่นตามมาเป็นแพ็กเกจก็คือจะทำให้ความดันเพิ่มขึ้น จะทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นนะครับ มีความเสี่ยงที่เอ่อพอเราเป็นแผลหรือเราเราติดเชื้ออะไรเนี่ยมันจะหายากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงคือแม้กระทั่งจะทำให้เรื่องของสมองเสื่อมก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะตามมา แต่สิ่งที่เป็นที่รู้กันว่า ถ้าเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยหรือใกล้เป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยอะไรจะตามมาคือหนึ่งเป็นเบาหวานเลยสองมีความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจด้วยสามไตก็จะไม่ดีสี่ตาก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็ยาวเลยฉะนั้น บอกเลยว่าเรื่องเบาหวานเนี่ยในความเห็นของผมเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับระวังให้ดีจริงๆโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เราก็รู้ว่า อาหารที่เรากินกันเนี่ย มันจะชอบนำด้วย ความหวาน นะครับแล้วของเราขนมเราก็จะหวานมากต้องต้องระมัดระวังเรื่องนี้จริงๆนะครับ หน้าต่อไปเนี่ยที่ผมพูดว่าต้องระวังเพราะว่าไปดูสถิติแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากอันนี้เป็นสถิติที่ทาง World Bank เขา ประเมินมาว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับสองโรคที่ผมว่าที่ที่ผมว่า ต้องระมัดระวังให้ดีที่สุดคือเรื่องของเรื่องเบาหวานกับเรื่องของโรคความดันอันนี้จะเขียนว่า diabetes คือเบาหวานและ hypertension คือความดันเนี่ย จะเห็นนะครับว่าจากจำนวนของคนที่เป็นโรคเบาหวานหนึ่งร้อยคนเชื่อไหมครับว่าคุมอาการได้ จนกระทั่งเป็นปกติแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นเอง นะครับดูในนี้จะเห็นว่ามีด้วยซ้ำไปว่าประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นด้วยซ้ำเป็นต้นนะครับในกรณีของความดันก็ออกมาในลักษณะเดียวกันคือในหนึ่งร้อยคนเนี่ยคุมอยู่ได้จริงๆแค่สิบหกคนฉะนั้นไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับฉะนั้นความจำเป็นที่ต้องรับรู้ให้เร็วแล้วก็รีบจัดการให้เร็วเนี่ยมีความสำคัญมากหน้าต่อไปเนี่ยอันนี้ผม พยายามหาข้อมูลดูว่าอะไรจริงๆนะที่มันมันมันกระทบกับสุขภาพเราจริงๆเราเห็นรถพยาบาลวอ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 ใช่ไหมครับ เออเขาไปรับคนไข้ที่เป็นโรคอะไร แปลกมาก World Bank เก็บข้อมูลเชื่อไหม ที่ต้องใช้รถหวอมาเอาคนไข้เข้าโรงพยาบาล ที่มากที่สุดคือเบาหวานนะ ตามมาด้วย ความดัน แล้วถึง ซี โอ พี ดี ก็คือถึงโรคปอด นะครับแล้วอันอื่นก็ตามมาทีหลังอย่างเช่น แอสมาก็คือหอบหืดเป็นต้นนะครับ epilepsy ก็คือเกิดการอาการชักขึ้นมา กลายเป็นว่าไอ้ที่เขาเรียกรถหวอเนี่ยจากสถิติของประเทศไทยนะ มาเพราะเรื่องเบาหวานกับเรื่องความดันนะครับ ฉะนั้น ก็มันยืนยันมันย้ำอีกทีหนึ่งโอเคอันนี้มาเรื่องกินก่อน เรื่องกินกินยังไงให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ กินยังไงให้เป็นประโยชน์ที่สุดก็ต้องบอกว่าอย่างนี้มีงานวิจัยพบแล้วว่าพยายามกินในช่วงเวลาที่แคบที่สุด ที่แคบที่สุด ขอให้ช่วงเวลากินในยี่สิบสี่ชั่วโมงกินสัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงได้ไหม หนึ่ง แปดถึงสิบ ชั่วโมงได้ไหม นะครับจะเริ่มตอนไหนก็ตามเนี่ยนับไปแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงแล้วงั้นหยุดนะข้อที่สอง หยุดกินก่อนนอนอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงได้ไหมถ้านอนสี่ทุ่มนะครับสองทุ่มกินให้เสร็จทุ่มหนึ่งกินให้เสร็จ ได้ไหมนะครับสอง สองกฎนะครับสองกฎถามว่าทำอย่างนี้ทำไม นะครับก็ต้องบอกว่าเพราะว่าต้องการให้ร่างกายมันไม่มีน้ำตาลพลังงานเยอะเกินไปเพราะช่วงตอนเย็นๆตอนกลางคืนเนี่ย ความสามารถในการกำจัด ไอ้น้ำตาลเนี่ยโดยอินซูลินฉีดออกมาเนี่ยมันจะต่ำสุดในทางตรงกันข้ามนะครับความสามารถในการที่อินซูลินจะฉีดออกมาจากร่างกายเพื่อจัดการกับน้ำตาลเนี่ย คือ อินซูลินเนี่ยมันจะเป็นสารที่ร่างกายเราหลั่งออกมาเพื่อจะดึงเอาน้ำตาลออกจากเลือดให้เข้าไปอยู่ที่กล้ามเนื้อมันจะได้ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย มันจะมีศักยภาพสูงสุดตอนเช้า ตอนเช้า เพราะฉะนั้นถึงมีงานวิจัยยืนยันว่า ทานอาหารมื้อหนักตอนเช้าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าทานอาหารมื้อหนักไปเยอะกินของหวานๆไปเยอะหน่อยอย่างน้อยตอนเช้าระบบของร่างกายคือระบบการฉีดอินซูลินออกมาเนี่ยมันจะมีความสามารถที่จัดการกับส่วนเกินของน้ำตาลได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนการทานอาหารเย็นก็ตรงกันข้ามอย่างที่ว่าก็คือทานให้น้อยแล้วก็ทานให้เสร็จภายในทุ่มหนึ่งอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นี้นะครับ การกินอาหารแนะนำว่าควรจะกิน ไม่ใช่กินจุบกินจิบทั้งวันเพราะว่ามันระบบตับอ่อนที่จะฉีดอินซูลินจะทำงานหนักฉะนั้นควรจะกินอย่างมากก็คือ สามมื้อให้ดีที่สุดคือสองมื้อ หรือสองมื้อครึ่งนะครับโดยย้ำว่ามื้อหนักที่สุดคือมื้อเช้ารองลงมาคือมื้อกลางวันแล้วก็รองลงมาต่ำสุดคือมื้อเย็นนะครับนั่นคือเรื่องของกินอาหารคราวนี้ หน้าต่อไปเนี่ยก็คือการให้ดูนะครับว่ามีงานวิจัยบอกว่าคนที่ไม่กินอาหารเช้าเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับผมก็เอางานวิจัยมาแค่สองอันเท่านั้นแหละนะครับอันแรกด้านซ้ายเนี่ยเป็นอันที่ใหม่ล่าสุดเลยสามตุลาสองพันยี่สิบห้าเป็นงานวิจัยที่เอางานวิจัยอื่นๆมาสรุปอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า meta analysis นะครับก็ค้นพบว่าคนที่ไม่กินข้าวเช้าเนี่ยนะครับเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเรียกว่า metabolic syndrome เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่คืออะไรในอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสี่ยงของการที่จะมีความอ้วนลงพุงเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ hypertension คือความดันเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ hyperlipidemia ก็คือมีไขมันเยอะเกินไปเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hypoglycemia ก็คือมีเรื่องของน้ำตาลมากเกินไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นสรุปแล้วว่าการไม่กินข้าวเช้าเนี่ยมันมีผลเสียจริงๆ ด้านขวาก็เป็นงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ออกมาในทำนองเดียวกันว่าคนที่กินข้าวเช้าน้อยครั้ง เทียบกับคนที่กินข้าวเช้าบ่อยครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับ คนที่กินข้าวเช้าบ่อยครั้งกว่าเนี่ยเขาจะน้ำหนักตัวน้อยกว่า เขาจะเอวเล็กกว่า เขาจะน้ำเขาจะความดันต่ำกว่า นะครับ แล้วก็แน่นอนน้ำตาลในเลือดเขาก็จะต่ำกว่าด้วย นะครับ ก็เป็นสองงานวิจัยที่ผมคิดว่ามันมันยืนยันว่าไอ้เรื่องกินอาหารเช้าเนี่ยคงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โอเค เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการออกกำลังกาย ออกกำลังกายตอนไหน การออกกำลังกายที่ดีที่สุด คือออกกำลังกายหลังกินข้าวเลย หลังกินข้าวกินอาหารเลย ถ้ากินเสร็จแล้วออกกำลังกายได้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ สามสิบ นาทีจะดีมาก นะครับ โดยเฉพาะทั้งอาหารกลางวันและอาหารเย็น นะครับ พวกเราอาจจะบางทีไปชอบไปกินอาหารกลางวันเยอะเกินไป หรือโดยเฉพาะเย็นเยอะเกินไปเนี่ย ยิ่งตอนเย็นกินอาหารเยอะเกินไปเนี่ย ยิ่งต้องออกต้องออกกำลังกาย เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยเรียกร้อง พลังงาน ดึงเอาน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยลงมาที่กล้ามเนื้อที่ใช้ในการทำงานนะครับ คำถามต่อไปคือว่าโอเค ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนกินข้าวเช้าได้ไหม กลัวจะเป็นลมหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะครับ จะออกกำลังกายไปก่อนก็ดี เพราะว่าออกกำลังกายก่อนเนี่ยยิ่งทำให้ระบบการฉีดอินซูลินยิ่งดีขึ้นไปอีก insulin sensitivity ยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะมันสูงอยู่แล้วตอนเช้า ออกกำลังกายยิ่งสูงขึ้นไปอีกเลย หลังจากกินอาหารเช้าแล้วจะออกกำลังกายก็ได้ นะครับ ก็ช่วยอยู่ดี ฉะนั้นการออกกำลังกายตอนเช้า ยิ่งช่วยในเรื่องของการทำให้ระบบการฉีดอินซูลินของเราเนี่ยมันมันดีขึ้นทั้งวันเลย ออกกำลังกายตอนเย็นได้ไหม ได้ ออกกำลังกายตอนเย็นเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าออกกำลังกายตอนเย็นเนี่ยร่างกายมักจะมีศักยภาพในการออกกำลังกายสูงสุดตอนช่วงประมาณเนี่ยสี่โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง ถ้าสมมติเราต้องไปแข่งวิ่งเนี่ยเราทำเวลาเนี่ย สี่โมงเย็นทุ่มหนึ่งจะดีกว่าตอนเช้า นะครับ แต่ว่า แน่นอนมันก็ ถ้าเทียบกับสำหรับการออกกำลังกายเพื่อลดเพื่อลดเรื่องเบาหวานลดเรื่องความดันเนี่ยตอนเช้าจะดีกว่า แต่ถ้าตอนเย็นอยากจะทำเวลาให้ดีเนี่ยไปไปวิ่งสักตอนบ่ายตอนเย็นจะดีกว่านะครับนอกจากนั้นอย่าลืมเรื่องของ resistance training ด้วย resistance training ก็คือการออกกำลังกายเพื่อยกน้ำหนักให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงด้วยนะครับพอกล้ามเนื้อมันมีใหญ่ขึ้นเนี่ย กล้ามเนื้อมันจะเรียกร้องเอาพลังงานเข้ามา มันจะดึง ฉะนั้นถ้าร่างกายมีกล้ามเนื้อเยอะ ก็จะยิ่งเป็นร่างกายที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำนะครับ ภาพรวมก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสรุปว่าตอนเช้าออกกำลังกาย เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าก็ดี ดีสำหรับเรื่อง insulin sensitivity ออกกำลังกายตอนประมาณสองโมงเย็นถึงหกโมงเย็นก็ดี ถ้าต้องการจะ เป็นการออกกำลังกายในช่วงที่ร่างกายเราแข็งแรงที่สุดนะครับ โอเค ต่อมา คือเรื่องของการกิน เอ่อ เรื่องการกินผมคิดว่าพวกเรารู้หมดแล้วนะครับ เรื่องการกินว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ส่วนใหญ่ของไม่ดีนะคือของอร่อย นะครับ แต่ผมอยากจะให้กินอาหารที่เป็นประโยชน์กับเรื่องของความดันกระทั่งเบาหวาน ก็จะต้องเป็นอาหารที่มีเรียกว่า soluble fiber คือไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำได้นะครับ มันมีไฟเบอร์อยู่สองประเภท คือ insoluble fiber กับ soluble fiber เราต้องการ soluble fiber มากขึ้น เพราะว่ามันมีประโยชน์ อย่างที่ว่าคือทำให้ร่างกายเราเนี่ยดึงเอาน้ำตาลจากอาหารได้น้อยลง ทำให้ insulin sensitivity ดีขึ้นอย่างที่ว่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้ว soluble fiber นี่ยังเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ด้วย แล้วก็แน่นอนมีงานวิจัยค้นพบว่ากิน soluble fiber เนี่ยมันช่วยคุม น้ำหนักได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ โอเค soluble fiber ถ้าดูในอีกรูปหนึ่งเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดไขมันไม่ดีด้วย นะครับ ลดไขมันไม่ดีด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของระบบเส้นเลือดด้วย ฉะนั้น soluble fiber ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของลดความดันอย่างแน่นอน ย้ำนะครับ soluble fiber ดีทั้งสำหรับเรื่องเบาหวาน ดีสำหรับเรื่องการลดความดัน ออกมา แล้วเรามาดูกันว่าไอ้ soluble fiber ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ผมก็เลยเอาตารางเร็วๆที่มาดูเนี่ยด้านซ้ายคือที่มี soluble fiber เยอะหน่อย insoluble fiber เยอะหน่อยคือด้านขวานะครับ ถ้าดูในนี้ก็จะเห็นว่าเอ่อเลือกไปอยากจะกินอะไรเลือกไปก็อยู่ในนี้แหละนะครับ อย่างเช่นอ่ะมันหวาน sweet potato น่าสนใจ แครอท บรอกโคลี แม้กระทั่งกล้วยนะครับ ก็มีประโยชน์ ลูกแพรก็ได้ ในนี้มันจะไม่มีอันนึงแต่อีกอันนึงที่มี soluble fiber เยอะคือฝรั่งนะครับ เป็นต้น ในนี้มันไม่ได้เขียนแต่ว่าผมไปเช็คแล้ว ฝรั่งก็ดีนะครับ insoluble fiber ก็ดีมันก็เป็นทำให้มันมีมี bulk ทำให้เราสามารถที่จะลดความเสี่ยงเรื่องของท้องอืดได้นะครับแต่นั้นก็ไม่ว่ากัน แต่ด้านนั้นคือด้านขวา โอเคเสร็จแล้ว ถามว่าควรจะกิน soluble fiber สักเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าควรจะกิน soluble fiber สักคำนวณสักวันละสัก สิบถึงสิบห้า กรัม โดยที่เป็น total fiber สักประมาณกว่าครึ่งหนึ่งคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัม กินยังไง โอเค อย่าไปโหพอบอกพับเล่นกินวันแรกเลย สามสิบห้า กรัม รับรอง ท้องอืดรู้สึกอึดอัดแน่ๆ ค่อยๆเริ่มนะครับ อย่าอย่าไปรีบอัดเข้าไปเลยไม่เอานะค่อยๆกินเพราะร่างกายต้องปรับตัว ค่อยๆปรับไปนะครับแล้วอย่าลืมกินน้ำเข้าไปด้วย กินไฟเบอร์พวกนี้ก่อนหรือกินพร้อมกับอาหารพูดง่ายๆคือ กินผักก่อนแล้วก็ไปกินแล้วค่อยไปกินเนื้อแล้วค่อยไปกินแป้งอย่างนั้นจะดีที่สุดนะครับอย่างนั้นจะดีที่สุด ก็เล่าให้ฟังอย่างโดยเร็วๆแล้วก็ต้องบอกว่าโดยสรุปเนี่ยนะครับก็คือมีงานวิจัยค้นพบว่าถ้าพยายามกินไอ้ soluble fiber ได้วันละสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่ามีงานวิจัยค้นพบว่ามันจะลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงของความดันไปได้สัก สองถึงห้า มิลลิเมตรต่อกรัมนะครับแล้วก็เรื่องของ ลดน้ำตาลในเลือดด้วย อย่างที่เราเห็นนะครับหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายก็คือเรื่องที่ทางดร.พีเตอร์อาเทียเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเบาหวานเนี่ยเขาจะบอกว่าแม้จะดูเหมือนกับว่ามันจะทำให้เราเสียชีวิตเนี่ยเป็นอันดับที่สี่ที่ห้า แต่ใครเชื่อเลยว่าจริงๆเนี่ยตัวการโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการให้เป็นโรคอื่นๆเยอะมากซึ่งแกบอกเลยว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เป็นโรคหัวใจและทำให้เป็นโรคมะเร็งและทำให้เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับมันจะเหมือนกับถ้าเป็นเบาหวานแล้วมันจะเป็นสนับสนุนให้เป็นสามโรคนี้ไปด้วยเลยฉะนั้นเขาถึงบอกว่า I place much emphasis on metabolic health โดยรวม เพราะว่า metabolic health โดยรวมเนี่ยคือพูดถึงเรื่องน้ำตาลและเรื่องอื่นๆด้วยฉะนั้นผมขออนุญาตว่า สำหรับการดำเนินชีวิตของพวกเรา ไปในอนาคตเพื่อให้สุขภาพดีขอให้มีศีลห้าอันนี้นะครับสำหรับการป้องกันไม่ให้เป็น metabolic syndrome หรือการเผาผลาญร่างกายเนี่ยผิดปกติอันที่หนึ่ง คือ คุมน้ำหนักให้รอบเอวไม่สูง สำหรับผู้ชายไม่ให้เกินสามสิบหกนิ้วสำหรับผู้หญิงไม่ให้เกินสามสิบสองนิ้วอันนี้เป็นมาตรฐานสากลคนไทยเราตัวเล็กกว่าควรจะให้มันเล็กกว่านี้ด้วย มาตรฐานของผมคือ ให้ เอวไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความสูง เอวไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความสูงนะครับ อันที่สองคือระดับน้ำตาลที่เราคุยไปแล้วเมื่อกี้อันนี้ห้ามห้ามห้ามเป็นไม่ได้เพราะว่าเกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือเกินกว่าสอง ห้าจุดหก น้ำตาลสะสม ต้องรีบจัดการอย่าให้เป็นโรคเบาหวานอันที่สามคือไทรกลีเซอไรด์นะครับไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช ดี แอล ไขมันดีต้องให้เกินสี่สิบสำหรับผู้ชายเกินห้าสิบสำหรับผู้หญิงและสุดท้ายก็คือคุมความดันโลหิตไม่ให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบจะยิ่งดีกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบจะยิ่งดีที่สุด นะครับ ถ้า รักษาสุขภาพ ให้อยู่ในกรอบของห้ากรอบนี้ได้เนี่ยผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นเลยว่า จะลดความเสี่ยงของการเป็นทั้งความดันเป็นทั้งเบาหวานซึ่งเป็นพื้นฐานของการเป็นโรคหัวใจเป็นพื้นฐานของความเสี่ยงจะเป็นโรคมะเร็งและความเสี่ยงของเป็นโรคสมองเสื่อมเราจะตอบโจทย์ ได้ทั้งหมด เราก็จะทำให้สุขภาพของเราดีจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตขอบคุณครับ